ยูโรครั้งสุดท้าย ในศึกยูโร 2024 ค่ะ มีแข้งหน้าใหม่แจ้งเกิดขึ้นอย่างมากมาย แต่ในทางกลับกันค่ะซูเปอร์สตาร์ลูกหนังอีกหลายคนเลย ที่เขาลงเล่นในศึกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จะมีใครบ้างติดตามได้ใน EURO Side Story กับเฟรมพิมนดาประเสริฐทวีโชติค่ะ คนแรกโทนี่ โครสยอดมิดฟิลด์อินซีเหล็กทีมชาติเยอรมัน ยูโร 2024 ค่ะ นอกจากจะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในนามทีมชาติของโครสแล้วนะคะ ก็ยังเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลอาชีพของเขาด้วยเช่นกันค่ะ เพราะเจ้าตัวนะคะได้ประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะแขวนสตั๊ดหลังจากจบศึกยูโรค่ะ แต่ก็น่าเสียดายค่ะที่เขาต้องปิดฉากชีวิตการค้าแข้งแบบไม่ได้สวยหรูนัก เพราะว่าเยอรมันนะคะเพิ่งจะแพ้กับทีมชาติสเปนไปเมื่อครั้งล่าสุดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยหลังจากนี้นะคะโครสก็คงใช้เวลาในการพักผ่อนหลังจากเล่นฟุตบอลมานานกว่า 18 ปี แต่จริงๆแล้วนะคะโครสเองก็คงจะไม่ทิ้งวงการฟุตบอลไปไหน เราไม่แน่นะ เราอาจจะได้เห็นเขาในบทบาทอื่นๆ เช่น ผู้จัดการทีมหรือสตาฟโค้ชของทีมใดทีมหนึ่งก็ได้ค่ะ คนที่ 2 ค่ะ คริสเตียโน โรนัลโด ซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังชาวโปรตุเกส ถึงแม้ว่าร่างกายค่ะจะฟิตเกินร้อยในวัย 39 ปี แต่ CR7 ของเราก็ยืนยันแล้วว่ายูโรครั้งนี้นะคะจะเป็นยูโรครั้งสุดท้ายของเขา ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถนำทัพฝอยทองนะคะ ประสบความสำเร็จได้หลังพ่ายจุดโทษให้กับฝรั่งเศสในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยยืนยันแล้วค่ะว่าเขาจะไม่หันหลังให้กับทีมชาติ แล้วเราค่ะจะได้เห็นเขาในฟุตบอลโลก 2026 แล้วก็จะยังเล่นให้กับอนาเซอร์ในลีกซาอุต่อไป โดยยังไม่มีกำหนดที่ชัดเจนที่จะแขวนสตั๊ดค่ะ คนที่ 3 ค่ะ ลูก้า โมดิช กองกลางจอมคลาสสิกทีมชาติโครเอเชีย น่าเสียดายมากเลยค่ะที่ทัพตราหมากรุกนะคะ ต้องบอกลายูโรในรอบแบ่งกลุ่ม เพราะว่าไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ตลอด 3 นัดที่ลงเล่น ที่สำคัญค่ะโมดิชในวัย 38 ปีนะคะ ที่เคยเป็นกองกลางที่สำคัญของโครเอเชีย รอบนี้ค่ะเขากลับไม่สามารถดึงฟอร์มเก่งเพื่อที่จะมาแบกทีมไว้ได้เหมือนที่เคยผ่านมา ถึงแม้ว่าฟอร์มจะตกลงไปมากนะคะ แต่โมดิชค่ะ เขายังจะเล่นต่อรับใช้ชาติในฟุตบอลโลกปี 2026 เช่นเดียวกับพี่โดเลยค่ะ ส่วนในระดับสโมสรค่ะ โมดิชเองก็แยกทางกับเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแต่ก็มีอีกหลายสโมสรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลีกในซาอุดิอาระเบีย สหรัฐอเมริกา หรือบ้านเกิดของเขาอย่างโครเอเชียที่ให้ความสนใจในตัวเขา ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับสโมสรใดค่ะ คนที่ 4 ค่ะ โอลิวิเย ชิรู กองหน้าจอมเก่าของทีมชาติฝรั่งเศส เขานะคะออกมายืนยันแล้วค่ะว่าจะประกาศอำลาทัพตาไก่หลังจบศึกยูโร 2024 ในวัย 37 ปี ถึงแม้ค่ะว่ายูโรครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเขา แต่ดิดิเย เดชองเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้เขาเนี่ยลงไปโชว์ฝีเท้าในศึกยูโรครั้งนี้มากนัก โดยจาก 5 เกมที่ผ่านมาเขาลงไปแค่ 45 นาทีเท่านั้น แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ปริปากบ่นหรือว่าน้อยใจอะไรแต่อย่างใด แต่กลับยังให้กำลังใจแล้วก็ support น้องๆในทีม เพราะเขาค่ะมีเป้าหมายร่วมกับทุกคนในการคว้าแชมป์ยูโรเป็นสมัยที่ 3 นั่นเองค่ะ คนต่อมาค่ะ มานูเอล นอยเออร์ ผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมัน สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูวัย 38 ปี ถือว่าไม่ใช่อุปสรรคในการเฝ้าเสาต่อไปนะคะ แต่หลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุขาหักนะคะ บวกกับมีอาการบาดเจ็บที่ต้นขา ก็เลยทำให้นอยเออร์เนี่ยมานั่งคิดแล้วว่าสภาพร่างกายของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะอาการบาดเจ็บครั้งนี้ค่ะ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการที่จะเรียกความฟิตกลับมา เช่นเดียวกับฟอร์มการเซฟค่ะที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เหนียวเหมือนที่ผ่านมา และก็ยังมีจังหวะผิดพลาดบ่อยให้เห็นในช่วงหลังค่ะทำให้หลายคนค่ะเชื่อว่านอยเออร์เองเนี่ยก็คงจะปิดฉากรับใช้ชาติในศึกยูโร 2024 ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เช่นเดียวกับต้นสังกัดค่ะบาเยิร์นมิวนิกที่เขาคงจะเหลือเวลาอีกไม่นานกับทีมนี้ คนสุดท้ายค่ะ เควิน เดอะบอย เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียม นอกจากจะเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะคะ ที่เบลเยียมยุคทองทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง โดยถูกยุติเส้นทางเอาไว้เพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะคะ หลังถูกทัพตราไก่ค่ะ เล่นงาน ถึงแม้ว่าจะสามารถทำได้ 1 ประตูกับเกมที่เอาชนะโรมาเนียไปได้ 2-0 แต่ภาพรวมแล้วนะคะ เดอะบอยถือว่าทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน จากเป็นคนที่จ่ายลูกได้อย่างเด็ดขาดที่เปรียบเสมือนเป็นลายเซ็นของเขาเลย รวมถึงลูกยิงไกลที่เฉียบคม เรากลับไม่ได้เห็นเลยในยูโรครั้งนี้ค่ะ ด้วยวัยที่ล่วงเลยมา 33 ปีแล้วนะคะ ก็ทำให้คาดการณ์ได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นในยูโรครั้งต่อไป เพราะว่าถ้าเขาลงเล่นในยูโรครั้งต่อไปนั่นหมายความว่าอายุเขาต้อง 37 ปี ตอนนั้นฟอร์มอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เดอะบอยเองก็รู้ดีค่ะว่าร่างกายของเขามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวเล่นมาอย่างหนักหน่วง แล้วก็เจ็บอยู่บ่อยครั้งค่ะ และถ้าเป็นไปได้เดอะบอยเองก็คงอยากจะลงเล่นในนามทีมชาติในฟุตบอลโลกปี 2026 เป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้าย ก่อนที่จะกลับมาโฟกัสรับใช้กับสโมสรค่ะ และนี่ก็คือนักเตะที่ออกมายืนยันด้วยตัวเองและคาดว่าจะลงเล่นยูโรครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะแต่ก็เชื่อนะคะว่าพวกเขาจะยังคงวนเวียนอยู่ในวงการฟุตบอลต่อไปแล้วไม่แน่นะในอนาคตเราอาจจะได้เห็นพวกเขาเหล่านี้มีบทบาทแปลกใหม่ไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชหรือผู้จัดการทีมให้เราได้เห็นกันก็ได้ค่ะถ้าชอบเรื่องราวข้างสนามใน Euro Side Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ PPTV Sport นะคะ